เอาเลยผมกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้กับผม เอช ดับเบิลยู ทู เอ็น นะครับ วันนี้ผม จะมาพูดถึงความรู้สึกหลังเช่าเกม ประมาณ สองสาม อาทิตย์แล้วนะครับ ไอเกมเช่า Nintendo Switch ที่ผมทำคลิปไอคลิปเนี้ยนะครับผมคลิปเนี้ย คือมีคนมาดูเยอะ มากนะครับผม เยอะมากหมายถึงว่าสำหรับช่องผมเนี่ยมันถือว่าเยอะมากนะครับ แล้วก็ มีคนที่เช่าตามไปแล้วเล่นเกมไม่ได้นะครับผม ก็เนื่องจากคลิปนี้เป็นคลิปที่ผมผมไม่ได้เอามา ยังไงอะไม่ได้มา ไม่ได้ตั้งใจจะแบบว่าบอกว่ามันแจ๋วมันอะไรนะครับ แต่ว่า เป็นคลิปที่ผมทดลองใช้แล้วมันเข้าครั้งแรกแล้วมันได้เว้ย ผมไม่รู้ว่ามันไม่ได้จริงๆทุกคน ผมไม่ได้ตั้งใจจะหลอกพวกคุณหรืออะไรนะครับ แต่ว่าแบบ นั่นแหละครับ มันเล่นไม่ได้ แล้วก็วันนี้ผมเราจะมาพูดถึงข้อดีข้อเสียความรู้สึกที่ผม ใช้ประมาณสองอาทิตย์นะครับผม ก็ คลิปนี้จะไม่ได้ตัดคลิปนะ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาตัดด้วยนะ แล้วก็ จะพูดให้มันสั้นกระชับที่สุดแล้วกันนะครับ เออเพลงเบาๆหน่อย นั่นแหละเดี๋ยวไม่ได้ตัดคลิปผมก็เลย อ่ะเปิดเพลงแบบนี้แล้วกันนะครับ อ่า ก็ เจ้าตัวเกมเช่าที่ผมเช่ามาเนี่ยนะครับ มันเป็นอย่างนี้มาหลายวันนะครับ ก็คืออาการที่ว่าเข้าเกมแล้วมันจะติดอ่ะเดี๋ยวนี่ผมยังไม่ได้เตรียมนะ ผมยังไม่ได้ลองนะวันเนี้ย คือมันเข้าเกมไม่ได้เว้ยทุกคน มันเป็นเหมือนกับว่าคนอื่นเขาใช้ ไอ ดี ซ้อนเราอยู่นะครับผม เมื่อเข้าปุ๊บมันจะ อ่า เดี๋ยวรอก่อนเข้าได้หรือเปล่า อ่า ไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ ก็คือ you cannot play this software right now นะครับ มันเหมือนกับมีเครื่องอื่นกำลังเล่นเกมนี้อยู่เว้ยทุกคน เนี่ย ซึ่งผมถามไปทางเพจแล้วนะครับ ปรากฏว่าเขาบอกว่ามันเหมือนกับคนอื่นเข้าเกมเนี่ยมันเหมือนรถเมล์รถเมล์เนี่ยมัน อ่า เหมือนรอรถเมล์บางทีรอบที่เรามาคนอาจจะขึ้นเต็มหมดแล้ว ก็คือ อาจจะเล่นประมาณสามคนแล้วมันรอบมันเต็มอาจจะต้องรอรถเมล์รอบใหม่อะไรของเขาก็ว่าไปนะครับ คือผมต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้ผมไม่ได้สปอนเซอร์เว้ยทุกคน คือผมซื้อเครื่อง Nintendo แล้วผมอยากเช่าเกมนะครับ <coughs> แล้วบังเอิญในคลิปที่ผมถ่ายวันนั้นเนี่ย ผมเช่ามาแล้ว แล้วแม่งเปิด ปุ๊บ ได้เล่นปั๊บเลยทุกคน คือมัน นั่นแหละครับ มันไม่ได้มีการเตรียมหรืออะไรนะครับ แต่ว่ามัน วันนั้นที่อัดคลิปอะมันเล่นได้เว้ย แล้วหลังจากนั้นประมาณ ในช่วงเนี้ยสี่ห้าวันเนี่ยครับ ช่วงที่เพื่อนๆเริ่มมาเม้นกันว่า เออ เช่าไปแล้วมันเล่นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็เป็นเหมือนกันนะครับ แล้วผมก็ถามไปทางเพจ แล้วเขาก็พูดเรื่องรถเมล์ รถเมล์เนี่ยมันขับ เป็นรอบๆของมัน แล้วมันก็ต้องรอ แล้วเขาก็บอกผมว่า มันราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท อ่า หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเล่นได้สองเดือน ตกวันละสามบาท ถ้าวันที่สามที่หนึ่งที่สองที่สามเล่นไม่ได้ แต่วันที่สี่วันที่ห้าเล่นได้ เขาบอกว่าเขาถือว่าคุ้ม สำหรับใครที่คิดว่าคุ้มก็ลองตัดสินใจดูนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพูดเรื่องข้อดีข้อเสียแล้วกันนะครับ อ่า พูดถึงข้อดีของไอ้เจ้าตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ แหม มี สคริปต์นิดหน่อย คือผมเขียนไว้กันลืมนั่นแหละนะครับ ก็ ข้อดีของมันนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ก็คือหลักๆก็คือเอาไว้ test เกมที่เราอยากซื้อดูว่าชอบจริงหรือเปล่านะครับ บางทีเนี่ย เราจะซื้อเกมเว้ย แล้วมันก็ไม่รู้ว่ามันดีจริงๆหรือเปล่าอ่ะ เราอาจจะไม่ชอบก็ได้นะครับ อย่างอ่ะ Overcooked เนี่ยผมเห็นแล้ว ผมดูตัวอย่างแล้วมันน่าเล่นมาก แต่ว่าจะให้ซื้อมาเล่นเหรอ อืม ผมว่าผมอาจจะไม่ซื้อนะครับ เพราะว่าไม่ใช่แนวผม แต่อย่างเกมอ่ะ บางเกม อย่าง Mario Kart เนี่ยก็อาจจะซื้อนะครับผม อันนี้ก็คือเกมเช่าเหมือนกันนะ สามเกมเนี่ย อย่าง Mario Kart อาจจะซื้อก็ได้ เพราะว่าผมเล่นแล้วผมรู้สึกว่ามัน เล่นกับเพื่อนเล่นกับแฟนสนุกดีนะครับ ก็อาจจะซื้อมา อะไรแบบนี้ทุกทุกคนมันเหมือนกับเราไป test เกมเราอะที่เราอยากซื้อนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท สองเดือน สิบ เกม ก็ถ้าจะซื้อมา test เกมเฉยๆ ก็โอเคนะครับผม แต่ว่าจะให้มาเล่นตลอดจริงจังมันเล่นไม่ไม่ work จริงๆนะครับผมบอกเลยว่าไม่ work นะ เพราะว่ามัน มันเข้าได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ อันนี้คือผมเคยลองตื่นมาเข้าตอนตีห้านะ ไม่ตื่นยังไม่ได้นอนด้วยตอนตีห้ากดเข้าไปแม่งเล่นไม่ได้นะครับ ตีห้าคนนี้อะไรมาเล่นเกม Nintendo อยู่ ไม่หลับไม่นอนหรือไงนะครับ คือผมเข้าเกมไม่ได้นะครับ แล้วก็ ข้อดีที่สองนะครับ คือมันได้ลองหลายเกมนะครับ นั่นแหละนะครับผมรหัสหนึ่งมันมีสิบเกม คุณก็สามารถเช่ามาลองได้นะครับ แล้วก็ <coughs> สำหรับใครที่ซื้อมือสองอาจจะหาเกมมาลอง test เครื่องดูได้นะครับ คือมันมีหลายๆเกมที่มันสามารถใช้ test จอยได้นู่นนี่นั่นนะครับ ก็คืออาจจะเช่าติดไว้ test เกมนะครับ ในกรณีที่คุณเป็น อ่า คนขายเครื่อง Nintendo คุณอาจจะเช่าติดไว้เพื่อเพื่อว่า test ให้ลูกค้าดูว่าเออจอยมันใช้ได้นู่นนี่นั่นนะครับ อ่ะเรามาถึงข้อสังเกตกันบ้างนะครับผม ก็คือ แม่งเข้าเกมไม่ได้เว้ย คือมันอาจจะ มีคนอื่นเช่าอยู่เข้าอยู่เลยก็ตามอ่ะ แต่มันเล่นไม่ได้ แล้วกูจะเช่าไปทำมะขามอะไรนะครับ เนี่ยนะ มันมันเล่นไม่ได้นะครับ คือมันเคยเล่นได้เว้ยทุกคน แล้วบางวันมันอาจจะเข้าได้นะครับ มันอยู่ที่ดวง คือถ้ามึงจะเล่น สมมุติว่าเนี่ย เอ้ย ปาร์ตี้เย็นนี้จะมาเล่นเกมนี้กับเพื่อนนะครับ คุณอาจจะต้องหาเวลาทั้งวันเพื่อกดเข้าเกมให้มันถึง จุดที่คุณเข้าเกมได้ แล้วคุณก็เปิดเกมแม่งทิ้งไว้ทั้งวันนะครับ นี่คือสิ่งที่มัน มันใช่เหรอนะครับ เราเช่าเกมมาเพื่อที่จะทำอย่างนี้เหรอ เราก็อาจจะต้องต้องการเช่าเกมมาเพื่อเล่นในยามว่างนะครับ แต่ว่ามันในเมื่อเรามันว่างแล้วมันเล่นไม่ได้ มันก็อาจจะเซ็งๆนะเพราะเสียเงินเช่ามาแล้วนะครับผม แล้วก็ อ่า ข้อสองคือปัญหาค่อนข้างจุกจิกนะครับ คุณเช่ามาแล้วเนี่ย คุณต้องมาคอยปิดอินเทอร์เน็ตนะครับ ปิดตรงนี้ Airplane Mode เนี่ยนะครับ คุณต้องมาปิดเพื่อไม่ให้คนอื่นเข้าเกมมาแล้วคุณหลุดนะครับ <coughs> คือมัน ค่อนข้างจุกจิกนะครับผมหลายๆเรื่องนะครับอ่าอย่างเข้าเกมเนี่ยปกติคุณอาจจะกดเกมแล้วเข้า user ได้เลยใช่ไหมแต่คราวนี้ คุณเข้าเกมเนี่ยคุณต้องมาเข้าผ่าน user เขา อ่าแล้วต้องมาคอยรอรอมัน checking ซอฟต์แวร์ก่อนว่ามันสามารถเล่นกับ account นี้ได้หรือเปล่าเนี่ยแล้วมันก็ต้องเนี่ยแบบเนี้ยนะครับผม คือปัญหามันก็ค่อนข้างเยอะนะครับนี่ก็คือข้อสังเกตว่า มันตอบโจทย์กับคุณไหมถ้าคุณคิดว่าคุณจะซื้อไปลองเล่นเกมเฉยๆ ถูกๆร้อยแปดสิบบาทคุณก็อาจจะตอบโจทย์แต่ว่าถ้าคุณคิดจะซื้อไปเล่นแบบไปเล่นกับลูกซื้อให้น้องซื้อให้ลูกเช่าให้ลูกเล่น อาจจะไม่เหมาะนะครับมันเล่นได้ไม่ตลอดนะครับผม ทีนี้มันจะมีวิธีแก้ปัญหาก็คือได้เงิน ไอ้ที่เราเช่ากันอยู่เนี่ยร้อยแปดสิบบาทเนี่ยคือแบบธรรมดานะครับผมมันไม่ใช่แบบธรรมดาเขาเรียกว่า non primary ก็คือหนึ่ง ไอ ดี เนี่ยเขาจะปล่อยเช่าหลายคนนะครับ ทีนี้มันจะมีแบบที่มันเป็นเดือนละสามร้อยบาทนะครับคุณฟังดีนะไอ้ที่ผมรีวิวไปเนี่ยมันสองเดือนร้อยแปดสิบแต่ไอ้ตัว primary เนี่ย เดือนละสามร้อยกว่าบาทนะครับผมแล้วมันจะสามารถเล่นได้ตลอดเพราะหนึ่ง ไอ ดี เล่นได้หนึ่งคน นะครับก็ราคาสามร้อยนะครับใครที่ คิดว่าเออจะเช่าไปเล่นจริงจังคุณอาจจะต้องไปเลือกเป็นแบบ primary นะครับผมเป็นแบบว่าส่วนตัวหน่อยนะครับแล้วก็ข้อดีของการเช่า primary ก็คือคุณจะสามารถ เล่นผ่าน account ไหนก็ได้นะครับ อ่าเนี่ยนะคุณมี account ตัวเองคุณก็สามารถเล่น account ตัวเองได้เลยไม่ต้องไปเล่นผ่าน account เขาปกติเนี่ย ไอตัวหนึ่งร้อยแปดสิบบาทที่เช่าแบบถูกๆเนี่ย มันต้องเล่นผ่าน account เขาเท่านั้นนะครับซึ่งถ้าเราเล่นไปตัว save เกมเนี่ย ถ้าเราซื้อเวลาเราซื้อเกมมา save มันก็จะ save ที่ account เขาครับมันจะไม่ได้ save ที่ account เราทีนี้ถ้าเราเช่าสามร้อยมันจะเหมือนเป็นเกมเราเลยนะครับผม ก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับคือผม อยากออกมาพูดหลายวันแล้วแต่ว่าแบบกูลองลองก่อนก็ได้อะลองเข้าเกมดูเนี่ย นี่คือลองมาหลายวันนะครับแม่งก็ยังเข้าไม่ได้คือ นั่นแหละครับไม่น่าทะลึ่งไปเช่าแบบหนึ่งร้อยแปดสิบเลยนะครับ แต่ก็ ใครที่คิดว่าตอบโจทย์เอามาลองเกมนานๆครั้งก็ ลองดูนะครับคือด้วยความที่ตอนแรกเนี่ย ตอนที่ผมเช่าเกมมาเนี่ยมันไม่มีโชว์ว่ามี primary นะครับผมมันมีแต่แบบ non primary ผมก็เลยไม่รู้ว่ามันจะมีหนึ่งคนหลายดีนะครับจนผม เสียตังค์ไปแล้วนะครับอ่าพึ่งอ๋อ แม่งมีแบบนี้ด้วยนะครับเพราะว่าในโพสในโพสในโพสเนี่ยเขาไม่ได้มีโพสเกี่ยวกับ primary นะครับมันมีแต่ non primary ผมก็เลยเออไม่รู้ว่ามันเออยังไงยังไงบ้างนะครับ ก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้ก็ลองตัดสินใจดูนะว่าจะเล่นแบบไหน นะครับแบบ non primary หรือ primary นะครับถ้ายังไงก็ไปก่อนแล้วกันนะครับขออภัยด้วยที่คลิปที่แล้วผมเป็นคลิปลองอะนะมันเป็นคลิปเหมือน คลิปลองอะผมเลยไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเยอะแยะนะครับมันเป็นคลิปลองเหมือนกับทุกคนลองไปพร้อมๆผมแล้วผมก็เสือกเล่นได้แล้วผมก็ ดีใจด้วยนะครับแล้วก็สรุปแม่งก็เล่นไม่ได้แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์นะครับผมไม่ได้สปอนเซอร์นะทุกคน เฮ้ย จี๊ด ผมเสียเงินเองนะทุกคนนะ โอเคครับผมไปก่อนแล้วคลิปนี้ศูนย์หลายเด้อ